เจริญพรศรัทธาญาติโยม มื้อนี้ถือโอกาสดีเนาะ สิได้มา
โอ้ยเห็นแต่เขียวอย่าหญิงหลายเด้อ
สัมภาษณ์ จั่วน้อย เอิ้นว่ามาโอ้ลมกับ จั่วน้อยว่าซั้นซะ มีหยังก็สิโอ้ลมกันหั้นล่ะ เพื่อเก็บความทรงจำไว้ <laughs> ไว้เบิ่ง
อืม
บางเทื่อ ผู้น้อยในวันนี้อาจเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าว่าซั้นซะ ว่าครั้งหนึ่งเคยได้บวชเนาะจั่วน้อยเนาะ
โดย
เอ้า ต่อไปก็สิได้แนะนำชื่อแต่ละองค์เนาะ จึงค่อยสิถามกัน เอ้า องค์ทำอิฐชื่อจั่งใดองค์ทำอิฐนี่
ภูผา
ชื่อ สน.ภูผาบ่
โดย
อยู่บ้านใดเจ้า
สุขุมะ
สุขุมา เรียน ม.ใดล่ะ
ม.1
ม.1 เนาะ
โดย
องค์นี้เด้
ชื่อบุญทวี
ชื่อบุญทวี
โดย
ชื่อบุญทวีเนาะองค์นี้เนาะ องค์ต่อไปข้างหน่อยไมค์ทำไม
นี่
หอย
ชื่อหอยบ่
โดย
คือสั่นแท้
สน้อย
อิหยังสั่นเนาะ
เฮียนมอใดล่ะเฮียนมอใดล่ะ
ม.1
มหนึ่ง
โดย
เฮียนได้หรือได้เฮียน
ได้เรียนได้
ซ่อม ได้เฮียน
โดย
เออเก่งเก่งเก่ง
เอาองค์ต่อไปข้างหน่อย
นี่เด้
สนมสา
ชื่อจั่งใด มัดซา
โดย
วัดตา
เฮียนมอใดล่ะเจ้า
ม.1
มหนึ่ง
โดย
เสังได้หรือได้เสังเจ้า
ได้เซ็ง
ได้เสัง โอ้เก่งเก่ง
ได้เซ็ง หำมุกไหลเนาะ เอ้า มื้อนี้ก็ถือว่าดีใจหลายเนาะ
วัดสาหรือวัดขี่ม้าเด้อ
ดีใจหลายที่ได้มาพ้อ เณรเนาะ ถือว่าครั้งก่อนอาตมาก็เป็นจั่วน้อยส่ำนี้ล่ะว่าซั้นซะ มาเรียนก็น้อยน้อยจั่งซี้ล่ะ มาเรียนอยู่วัดนี่ล่ะนะ บวชตอนอายุ12ปีจบ ป.5 ก็มาบวชโลดว่าซั้นซะ ก็ถือว่าได้มาฮอดปานนี้เนาะ
อืม
ก็ถือว่าสิเข้า20ปลายสิเข้า20กว่าปีแล้วว่าซั้นซะ ในการเรียนการศึกษา ก็ถือว่าได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างก็บ่ประมาทคุณพระพุทธศาสนาเนาะ เอามื้อนี้ก็สิมาถามข่าวถามคราวเนาะแม่นบ่ข้าน้อย
อือฮึ
ถามข่าวถามคราวเว้าอารมณ์กันสิเนาะตลกเฮฮากันไป <laughs> สร้างรอยยิ้มเนาะยิ้มไปเด้อจักหน่อยเด้อ สร้างรอยยิ้ม
เห็นแต่แขว
อย่าใส่เห็นแขวหลาย เห็นแขวนี่ออกเพิ่นสิหัวเพิ่นสิยิ้มนำดอก รู้สึกจั่งใดที่มาบวชนี่วะ
รู้สึกอัน
ดีใจบ่
โดย
ดีใจแม่นบ่
โดย
การมาบวชนี่ก็ถือว่าดีเดะเนาะ
โดย
ได้เอิ้นว่าเป็นการที่บ่เปลืองเงินพ่อแม่เนาะ
โดย
ได้มาศึกษา
ทำเฮียน
ร่ำเรียน ถือว่าเบาไปหลายเติบเนาะ
แบ่งเบาภาระนะครับนะเออจากครอบครัวเนาะที่คือว่าได้มาบวชได้เด้
แม่นว่าภาระ แม่น
อืม
องค์ทางกายมันจะได้จะคือหน้าคือลิง
บ่แม่นเด้ขนาดบ่แม่นเด้
โอ้เว้าหยอก
คิงคองกูว่าคิงคอง
เว้าหยอกเว้าหยอก
หน้าบ่ได้คือลิงเด้ เออเลาอันอยู่ใกล้ต้นพร้าวหลายลิงมาคือเลา <laughs>
โอ้ยเว้าหยอกจักหน่อยเด้อบ่แม่นคือลิงหรอกลิงคือเราซื่อๆ ມີຫຍັງຊິເວົ້າ ມີຫຍັງຊິເວົ້າຈັກໜ້ອຍ ມີໃນຈິດໃນໃຈຊິເວົ້າຫຍັງເຈົ້າ ມີຄຳຄົມບໍ່?
ນີ້ເດີ
ຄຳຄົມບໍ່? ຂໍຄຳຄົມແດ່ນະຊັ້ນ.
ຄືບໍ່ທັນອອກຈ້ະ.
ຄືບໍ່ທັນອອກ.
ລົງນີ້ເດ້ ຄຳຄົມເຈົ້າ ເອົາແບບເດັດໆໂລດເດີ ອັນທີ່ວ່າຄຳຄົມທີ່ວ່າບາດໃຈໂລດ. ເອົາເບິ່ງຈັກບາດໜຶ່ງ ເອົາເບິ່ງຫາ ຄຳຄົມຈະຊື່ຈັ່ງໃດ?
ວ່າຈັ່ງໃດ?
ເປັນຈັ່ງໃດ ໄດ້ບໍ່?
ຖາມຈຸວັດກ່ອນກວ່າ.
ຖາມໝໍຊາບໍ່?
ຕື່ນເຕັ້ນແລ້ວເດ້.
ນີ້
ຈຳດອຍດີກວ່າ.
ຊັກໃນເດີຜ້າ.
ຢ່າຫຍອກກັນຊັ້ນຕິລະ ຈັກໜ້ອຍໄປບໍ່ເປັນແລ້ວນະ.
ເອົາດິ
ຄຳຄົມເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປລັກເອົາຂອງເຂົາມາເວົ້າຕິ?
ບໍ່.
ແຕ່ງມາເອງບໍ່?
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ວ່າຈັ່ງໃດລະ? ວ່າໃຫ້ເພິ່ນຟັງແດ່.
ຄຳຄົມຈັ່ງໃດ?
ຊື້ມາແຕ່ຮ້ານເຈ້ຈ້ອຍ 100%.
ວ່າຈັ່ງໃດເກາະ?
ຄວາມລັກກໍເໝືອນກັບຕົດ ແຕ່ພໍສຽງໝົດກໍຍັງເຫຼືອແຕ່ກິນ.
ໂອ້ຍ ເອົານີ້ກໍຖືວ່າແມ່ນຈັ່ງໃດເນາະ.
ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່ ເອົາຄຳຄົມໃໝ່. ຄຳຄົມທີ່ເວົ້າມາກໍຄືຕະຫຼົກເຮຮາຊື່ໆເນາະ.
ຜູ້ໃດເວົ້າພາສາສວຍໄດ້ມີຢູ່ບໍ່?
ຈອຍກັບ
ຈອຍກັບຢູ່
ແມ່ນບໍ່?
ເດ ຈະເປີດ ເດຈະເປີດ ຈອຍເກັບໃນຫ້ອງ.
ແມ່ນບໍ່? ຈະໄດ້ພາສາຫຍັງແດ່? ພາສາລາວເນາະ.
ຂະໜາດໄດ້ແຕ່ອັນດຽວ ພາສາເສືອກວຍມຸງ.
ໂອ້ຍ ກວຍມຸງ.
ມີຫຍັງເກາະ? ກວຍມົງແປວ່າຈັ່ງໃດເຈົ້າ?
ບໍ່ຈັກກັນອາຈານ.
ພີ່ວ່າ ພີ່ວ່າອາຈານ.
ນ້ຳໂອນາໄກ່.
ໄຫນນະ?
ເອີ
ກຸຍມົງແປວ່າຈັ່ງໃດ? ກຸຍມົງ
ບະ
ຫຶ?
ກໍທີ່
ວ່າຈັ່ງໃດ?
ວ່າ ບະ
ບ້າ
ກວຍມົງເພຍແປວ່າບໍ່ເຕັມບໍ່?
ກຸຍມາເພຍແປວ່າບໍ່ເຕັມ.
ໂດຍ.
ຄົນເຕັມເດ້ວ່າຈັ່ງໃດ?
ຄົນເຕັມບໍ່ຈັກວ່າ
ກຸຍດະເງີະ. ນີ້ຜູ້ໃດແດ່ເຕັມ?
ຫຶ? ເຂົາເອົາຄົນດຽວ.
ເຈົ້າເຕັມຜູ້ດຽວບໍ່?
ໂດຍ.
ເວົ້າໄປ
ເວົ້າໄປ.
ບໍ່ຈັກວ່າລືມຈ້ະ.
ດັງຈະຄືເປັນໂກດນີ້ກໍເຕັມ.
ໂອ້ຍ ຕຶງກວ່າ.
ນຳບໍ່ທັນນະເຈົ້າ ບໍ່ມີໃຜເຕັມເດີ ຈື່ໄວ້.
99.
99.
ເອົາ ຖືວ່າເວົ້ານົວຫົວມ່ວນເນາະ ສົນທະນາກັບເນນນ້ອຍວ່າຊັ້ນຊະ. ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງຫຼາຍດອກ ເພາະວ່າຄັນຊິເວົ້າເລື່ອງທຳມະ ກຳລັງບວດໃໝ່ວ່າຊັ້ນຊະ ກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເລິກເຊິ່ງ ແຕ່ເຫັນເນນມາບວດກໍຖືວ່າດີໃຈ ເອີ້ນວ່າເປັນ เป็นการสืบทอดพุทธศาสนาว่าซั่นซะ เป็นการเรียนในทางสงฆ์ ก็เรียนทางโลกทางธรรมเคียงคู่กันไป บางคนนี่ก็เก่ง บางคนก็บ่เก่ง ส่วนหลายอาจช่วงน้อยๆอาจสิขี้ดื้อแหน่ <laughs> แม่นบ่
อืม นี่ไผดื้อกว่าหมู่จ้ะนะ
ขี้มอด
ขี้มอด
ขี้หอย
ขี้มอดขี้มอด
อยู่เฮียนเขาว่าเพิ่นขี้ดื้อ
ขี้มอดเลยนะ
อยู่เรียนว่าขี้ดื้อบ่
เจ้าบันดาลก็เหมา
อืม
เจ้าบันดาลแล้วบอกว่า
ขี้มอดอันนี้ว่า
เอาเว้าดีเอาตรงๆผู้ใดดื้อกว่าหมู่ในห้องเรียน
ต้นเงี้ยของเพิ่นมาสิเต็ม
ไม่ออกเขาเบิ่งอยู่นะ
ขี้มอด
หึ
ขี้มอด
มัดจุโก้
จะมัด
ขี้มอด
จะมัดชาบ่
โดย
อยู่เฮียนเขาบอกมันถี
อยู่เรียนก็ว่ามาถีบ
โดยขน่อยซ้ำกดอัน
เลย
แทนที่พวกเจ้าสิขายหน้าหมู่เต็งโอ้ยไปขายหน้าหมู่เต็งบ่ได้บ่ได้
นั้นเนาะ
ไปขายหน้าหมู่ บ่ได้เด้เนี่ยนี่ บอกว่ามีแต่คนเรียนเก่งๆติว่าซั่น <laughs> เอาในนี่ผู้ใดได้เรียนเก่งกว่าหมู่ในนี่เอา
ตัวบุญทวี
จัวบุญทวีบ่
แม่นะจ๊ะจุหอย
บ่
โดย
จะไหนคือว่าจัวบุญทวี
โกกับ จุโกกับจุมัสสาอะไรจุโกกับจุมัสสา
ฮะเอาถามก่อนจะไหนคือจะว่าจัวบุญทวี
จ้าเซ่คือคนไปเบิ่งนำเพิ่น
โอ้
ขนมอะไรไปเบิ่ง
เจ้าฮู้บ่เป็นหยังเราเรียนเก่งกว่าหมู่ เจ้าฮู้บ่
บ่
มาปีหน้ามานี่อาจารย์สิบอก ดาวเรียนม.1 2 ปีแล้ว แล้วมีประสบการณ์แต่ปีแล้วมาแล้ว แม่นบ่แม่นบ่จังได๋แม่นบ่
เลย
นานปีแรกเรียนม.1 แม่นบ่
เลย
ปีนี้จะเรียนม.1
เลย
ถามหน่อยมันเหตุผลหยังจะคืออยากเรียนม.1
ข้อยเก่งแฮง
หึ
คนไหนอ่ะ
ย้อนความตึง
บ่ได้บ่
เลย
จะได้ก็ว่าบ่ได้ไปเรียนคือว่าบ่ได้ หึ
เรียนบ่จบ ป.5
<laughs> เรียนมาแล้วส่งปึ้มคืนเบิดบ่
เลย
อ้าวคือว่าซั่น
บ่ใช่ว่าปึกมาอาจารย์ต่ออาจารย์ให้ประวัติศาสตร์นี่
เออ
ส่งตัวใหญ่
อืม ตัวหนึ่งก็บ่ได้บ่คุมหูในปึ้ม ประวัติศาสตร์เว้าเกี่ยวกับหยัง
ไม่
เอ้า
<laughs> ถามยากเกินไปเลย <laughs>
เด้ผู้ตอบอยู่อันนี้อดีต
ประวัติศาสตร์เว้าถึงอดีตบ่
โดย
เรียนวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์อีก โอ้จะได้ว่าธรรมศาสตร์เทคโนโลยีใหม่ได้บัดนี้
นี่กว่า
เด็กว่าปั๊บอาจารย์ก็ยีทีกว่า
นี่วะประวัติศาสตร์ก็ ICT
ว่าไม่ตัวขน่อยนะมีประสบการณ์นะมันก็บอกขน่อยนะ
เอา
ICT ย่อมาจากไสจ้ะ ICT ย่อมาจากไส
ถือว่า เว้านัวหัวม่วนเด้อญาติโยมเด้อ สนทนากันดี <laughs> เว้าถามหมดว่า ถามเลิกซึ้งหลายนิดหน่อยตอบบ่ได้ก็คากันเลย
เนาะ
ถือว่ามาถ่ายให้เห็นถึงความน่ารักของเณรน้อยเนาะ
อือฮึ
เพราะว่าบ่มีบรรยากาศแบบนี้โดนแล้วเนาะ แต่ก่อนหั้นก็ได้ถ่ายกับเณรน้อยอยู่เนาะ กาลเวลามันก็เปลี่ยนแปลง ชีวิตคนเราก็เปลี่ยนไปเดะ ชีวิตบ่แน่นอนดอกเพิ่นว่าเดะ สิ่งที่ว่าแน่นอนก็ยังบ่แน่นอน คือเห็นเณรน้อยในมื้อนี้ก็อาจสิเป็นเด็กน้อยในวันนี้ อาจสิเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าก็ว่าได้ ตอนนี้กำลังเรียนรู้นะ กำลังจื่อจำได้ดี ช่วงน้อยน้อยจื่อจำได้ดี บ่ว่าสิเป็นจมหนังสือสูตรบ่ก็จื่อจำได้ดีเดะ คืออาตมาบวชแต่คราวยังน้อยหั้นแหละเนาะ <laughs> เป็นเณรก็จื่อจำได้ดีคือกันเนาะ การจมหนังสือนี่ก็ถือว่าได้ไว มันก็บ่แม่นอุปสรรค ขอแต่อ่านหนังสือได้ว่าซะ อ่านหนังสือได้เขียนเป็น ก็ถือว่าบ่มีปัญหาในการจมหนังสือสูตร คือเณรน้อยแต่ละองค์นี่ก็ล้วนแล้วแต่ก็บ่ได้หมายคือว่าสิเป็นคนร่ำคนรวยดอก ก็เป็นทุกข์คนทุกข์คนยากแหละ ก็ถึงว่าบ่ทุกข์ยากเกินไป แต่ก็มีจิตใจใสศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธศาสนา คิดอยากบวชเรียนว่าซั้นซะ มีหยังอะสิฝากญาติโยมมีหยังบ่ ผู้ใดมีแนวดีดีฝากญาติโยมให้กำลังใจญาติโยมมีอยู่บ่
บ่มีอะจ้ะ
บ่มีบ่
โอ้ยเพราะ
องค์นี้เด้มีบ่
บ่มีพรบ่ ให้พรญาติโยมหน่อยติ
ให้ได้อยู่ดอก
ได้อยู่เนาะ หาเบิ่งให้พรจังได๋
นี่แหละกินตักพี่แหละ
หึขึ้นทับพี่
โอ้มันบ่มีความต้องหัน
พรน่ะก็พรเป็นศัพท์ภาษาบาลี <laughs> ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขเด้อว่าซั้น
อืม
ความสุขความเจริญ
ผู้ใด
บ่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บ
ผู้ใดมีความทุกข์
ให้มีความสุข
ให้มีความสุข <laughs> ว่าซั้นตั่วว่า ทุกคนนะครับอย่าสิท้อในชีวิตเด้อ สู้สู้ว่าซั้น จักหน่อยเนาะ ชีวิตบ่แน่นอน ต้องสู้ต้องสู้ เอ้า ก็ถือว่า อบรมสนทนากันก็ไปได้หลายพอสมควรเนาะ ก็สิได้ปิดคลิปไว้ได้เพียงส่ำนี้เนาะ สิได้อำลา โอกาสหน้าพ้อกันใหม่